สวัสดีครับผมแอปนะครับก็เดี๋ยววันนี้ จะเดินทางไปต่างจังหวัดไปหาเพื่อนครับก็เป้าหมายก็คือจะเป็นอยุธยาแล้วก็เดี๋ยวจะลงเดินทางไปเยี่ยมแม่ที่อ้อมน้อยนครปฐมด้วยนะครับก็ ดูของที่เตรียมไปนะครับ ก็วันนี้สัปดาห์นี้ขอลางานสักหนึ่งสัปดาห์นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีคิวอยู่ ก็ของที่เตรียมไปนะครับก็จะมีตามนี้เลยครับ ไปเยี่ยมเพื่อน จะเอาไก่ไปให้เพื่อน แล้วก็มีหน้าไม้ไปสองลำนะครับ เดี๋ยว ก็จะรีวิวให้ดูว่าเป็นของท่านไหนบ้างครับก็จะเป็นเจ้าของก็จะอยู่ที่ ตัว อยุธยา หนึ่งท่านแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็จะอยู่นครปฐมนะครับก็เดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากนะครับในระหว่างทางกับตอนที่ลูกค้ารับหน้าไม้ไปนะครับก็ เดี๋ยวไปพบกันต่อครับโอเคครับ ลำตะคองนะครับเดินทางจากอุบลมาก็สักระยะหนึ่งแล้วก็ บรรยากาศก็ โอเคอยู่ครับรถก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรกันถนนเส้นนี้มาเมื่อไหร่ก็เยอะ ก็ ให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็เขาก็มีการพัฒนาทำ
เหงื่อน้องเริ่มแตกแล
ถนน้
ว
เป็นโทเว
พี่เหงื่อน้องเริ่มแตกแล้ว
กับตอนนี้เขื่อนผ่านอยู่บริเวณเขื่อนนะครับก็ บรรยากาศสวยดีเขื่อนนี้เคยเคยมาออกหมายยิงปลาอยู่ครับก็มีป่ลาตัวค่อนข้างใหญ่
พี
ก็เดี๋ยวอาจจะเป็นขากลับอาจจะได้แวะเยี่ยม
เหงื่อน้องอ่ะ แตกนะ
เพื่อนๆที่ พี่ๆที่อยู่
แต่น้องไม่แตกนะพี่
เป็นเจ้าถิ่นของเขตลำตะคองนี้นะครับ
พี่ไปเที่ยวกัน
ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ข้างทางไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับ
โอ้ยตูด น้องไม่สบาย น้องไม่สบาย น้องไม่สบายตอนนอน น้องไม่สบาย
ปกติ มันใส่อันนี้ให้อันเดียวผมผมที่มาถึงนะก็เลยให้สองอันเลย อันนี้ยางผมให้เป็นยางนอกนะ ยางของร้านเจกิตี้นะไอยางเส้นสองร้อยกว่าบาทนะ ก็ลูกดอก อ่าอันนี้เอาเอาใส่ท้ายรถไปก่อนก็ได้อุปกรณ์อันไหนใช้ได้แล้ว มาแล้วเช็คให้หมด เดี๋ยวลูกดอกเช็คก่อนว่ามันใส่ได้ทุกอัน ทันออกทริปกับเพื่อนพอดี
ห่างครับ
อุ้ย
จริงบ้านผมอยู่นครปฐม
โอจ๋า ระวัง
อ๋อ
ตอนนี้ผมมาวิ่งงานก็คือพักอยู่นี้เลยไม่ได้กลับ
ล่ะ
อ๋อ
นานๆกลับที
สวัสดีลุงเขายังลูก
ครับ
อ่าพี่ลองลองเช็คลูกดอกทีละลูกเลย
เราเรา
ปกติจะเข้าง่ายนะ
ขยับไปมา ฟังหนูก็ได้เดี๋ยวไปเซ็ต นี้
เข้าเลย
แก้วแก้วกลับมาแก้วกลับมารถเขา
เข้าไปแล้วเรา อ่ะ อันนี้พี่ใส่เอาเองเลย อยากกลับลงเลย เรียนมาว่ามันเข้าง่ายทุกลูกแต่ว่า เกี่ยวเกี่ยว โอเคนิ่งดี แต่อันนี้ลูกเขาจะเจียวออกแบบสั้นๆหน่อยก็เลยตูดมันสั้น
ครับ
เพราะว่าไกของช่างวสันต์ปากลึกล็อกลึกมาก
ครับ
โอเค
ไม่น่าเลย
ต้องเช็คก่อนว่ามันใส่ได้ทุกอันหรือว่ากลัวมันใส่ไม่ได้ ผิดแล้วมันเสียเวลา
แก้วมานี่ มานี่
แต่ผมที่ทำ
นะครับ ได้ได้ ไปแล้วนะครับหนึ่งลำ สำหรับทริปนี้สองลำ มาก็เลยถือโอกาสว่าเอามาส่งด้วย เออแม่แบบนี้ก็ดีนะพับแล้วมันโล่งดี
รถเราก็พับได้เราไม่เคยพับ
อ่ะแม่เดี๋ยวขอถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ให้พี่ให้พี่เขาลำหนึ่งขอขอถ่ายเป็นรูปภาพนิ่ง
เราไม่เคยรู้